อันนี้เป็นเซตแล้วแต่น้องเขาอยากทำมาพี่จ่ายที่เนี่ยค่ะ
อันนี้เรา
ทานได้ด้วยนะ อันนี้ยื่นให้น้องเลยค่ะ ไอ้ยื่นให้น้อง ทำไหมคะ ทำไหมคะ
เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปค่ะอ๋อนี่ของกินเยอะแยะเลยเพชรดูสิ นี่หนูมาถ่ายก่อนเลยมีอะไรบ้างมีม้าหมุนด้วยเพชร
แต่ต้องหลังเรียนนะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูคลิปอะค่ะแม่
ไปข้างหน้าเลย
เขาตั้งหลัก สวัสดีค่ะทุกคน
ไป
วันนี้นะคะ
เรามาที่ Fairy Sweet Village นะคะที่พัทยาค่ะ
เป็น สวิตเองนะคะ ทุกคนลองมาดูกันนะคะ
นี่ภายในบรรยากาศนะคะก็จะเป็นเมืองบ้านขนมเลยค่ะ ทุกอย่างก็จะทำเป็นแบบขนมหมดเลยค่ะสีสันน่ารัก แล้วก็มีขนมทานน่าอร่อยนะคะครั้งนี้นะคะก็ บัตรเข้าฟรีนะคะคือแค่ซื้อขนมนะคะ นี่เราก็ซื้ออาหารนะคะ คนละอย่างหนึ่งอย่างนะคะคุณแม่ก็ซื้อวาฟเฟิลส่วนน้องก็ซื้อ Fairy Milky
แม่ดู
Fairy Milky นะคะ
แม่ดู มันลื่นเกี่ยวกับ
ไปดูข้างในลูกไปดูข้างใน นี่
นี่
ไปเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะคะเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปนะคะ โหเป็นเมืองบ้านขนมเลยนะ ไปเพชรเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ ว้าวนี่ค่ะ
ว้าวน่ากินนะคะทุกคน
น่ากินมากเลยค่ะทุกค
กินเลยนะคะ
น อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ จีลองชิมน้ำให้ดูนะคะ
ชิมน้ำให้ดูนะคะ
นี่
Milky อะไรนะ Fairy Milky
เฟรรี่มีเกี้ยวน่ากินไหมคะ เดี๋ยวมันลองกิน จริงๆนะคะ โอ้โหไม่มีปีกด้วย
Fairy
เฟรรี่
อร่อยไหมคะ
กินไม่ได้
<laughs>
อร่อยมากเลยค่ะโอ้น่ากิน อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
อันนี้ต้องเป็นนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกิน
ไอติม
ไอติมช็อกโกแลตนะคะ อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยโอ้ อร่อย ตอน
มีอะไรบ้างในนี้
ว่ะ